สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายปักษ์นะคะ นั่นก็คือในช่วง สิบห้า วันนั่นเองค่ะ คลิปนี้จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ใครอยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเองเชิญรับฟังเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการงานก่อนเลยค่ะ สำหรับการงานของชาวกันย์นั้นถือว่าจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามา จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะเป็นโอกาสฟลุกๆแบบที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงก็เป็นไปได้อยู่ดีๆอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มายื่นโอกาสมามอบงานมามอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้คุณทำก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับท่านใดที่รองานรอโอกาสหรือว่ารอการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น จะมีเกณฑ์ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ รวมถึงใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่ในช่วงนี้ ยื่นใบสมัครได้เลยนะ มีแนวโน้มที่จะมีสัญญาณดีๆเข้ามา อาจจะถูกเรียกไปคุย เรียกไปสัมภาษณ์เป็นไปได้นะคะ สำหรับเรื่องการงานค่ะ ในที่ทำงานนั้นคุณดูคนให้ดีนะ จะคุยกับใครจะไหว้วานใครระมัดระวังการถูกแทงข้างหลัง จะรับปากใครนะคะ อาจจะมีการผิดนัดเกิดขึ้น อาจจะเป็นที่ตัวคุณที่ผิดนะ เอ่อ ที่ผิดนัด หรืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ที่มีการผิดนัดผิดคำพูดกับคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะสัญญิงสัญญากับใครทางคำพูดคำจาต้องเผื่อด้วยนะคะ อย่ายึดติดอย่ายึดมั่นเพียงอย่างเดียว รวมถึงอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานเกิดขึ้นได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ต้องการจะลงทุนหรือว่าริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้สามารถเริ่มได้ลงทุนได้นะ บางคนบอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้จะทำได้เหรอ ได้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนจะเริ่มอะไรไม่ได้เลย คุณสามารถเริ่มได้นะ และถ้าได้ลงมือถ้าได้เริ่มพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เกิดเป็นโอกาสพยายามหาช่องทางให้เหมาะกับตัวเองค่ะ คุณสามารถหาอาชีพเสริมได้ทำควบคู่ไปกับงานประจำได้นะคะ ใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ หรือข้าราชการต่างๆนะ สามารถที่จะมีอาชีพเสริมทำควบคู่กันไปด้วย จะเป็นจ็อบระยะสั้นๆ หรือว่าจะเป็นการขายของผ่านทางออนไลน์ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำได้เลย เพราะทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์มักจะเป็นคนคิดเยอะจนเกินไป พอจะลงมือทำอะไร จะหยิบจับทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอาจจะคิดเยอะจนบางทีคิดมากเกินจนไม่ได้ลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นคิดได้ปุ๊บลงมือทำปั๊บเลยนะ อันนี้ในช่วงนี้จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ เพิ่มองค์ความรู้ให้กับตัวเอง ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะมีความสนใจ ไปในด้านการทำขนม ไปในด้านการร้องเพลง ไปในด้านวิชาการอื่นๆก็ตามแต่นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีการศึกษาไปในสิ่งที่คุณสนใจ หรือใครที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ตามแต่ เป็นคนที่มีอาชีพมีงานประจำทำอยู่แล้วก็ตามแต่ คุณอาจจะอยากศึกษาเรื่องใดเพิ่มเติม บางคนอยากศึกษาเรื่องภาษาอังกฤษ อยากศึกษาเรื่องการพูดอยากศึกษาเพื่อที่จะเพิ่มทักษะบางอย่างให้กับตัวเองเริ่มได้เลยนะคะ ช่วงนี้สมองปลอดโปร่งโลดแล่น แล้วก็เขาเรียกว่าดวงมันเปิดรับต่อสิ่งใหม่นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับบุคคลหน้าใหม่ๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเอง อาจจะมีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามา อาจจะได้ข้องเกี่ยวกับคนแปลกหน้า รวมถึงลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการงานของคุณด้วยค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากคนแปลกหน้าด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งข่าวดีตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง หรืออาจจะเป็นข่าวดีของผู้อื่นแล้วคุณได้ไปร่วมแสดงความยินดีด้วย แบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนของชาวลัคนารา ลัคนาราศีกันในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นดีไม่มีปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมจะส่งผลดีให้มากกว่าการทำงานเดี่ยวนั่นเองค่ะต่อมาค่ะพิจารณาที่เรื่องการเงินกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คุณจะคุยจะเจรจาจะคุยเรื่องผลประโยชน์ทางการเงิน มีเกณฑ์ที่จะคุยได้ราบรื่นดีนะคะ การคุยการติดต่อการประสานงานต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดลาภผลเกิดค่าคอมมิชชั่นเกิดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะไปได้ดีค่ะ เพียงแต่ชาวลัคนาราศีกันนั้นคุณจะต้องเอ่อพยายามสักนิดนึงนะ การคุยเจรจาเรื่องงานกับใครแล้วมันยังไม่สำเร็จในครั้งแรก ให้คุณลองคุยอีกครั้งหนึ่ง คุยซ้ำรอบสอง ซ้ำรอบสามแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะไปได้อยู่นะคะ และโดยลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีกันแล้ว เป็นคนที่รักความถูกต้องค่ะ คุณจะไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบ คุณจะไม่ชอบเห็นความไม่เอ่อไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ยุติธรรม คุณจะพยายามเคลียร์ให้มันถูกต้อง นี่คือนิสัยของคุณ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะสำหรับเรื่องการหาเงิน การหารายรับรายได้ของชาวลัคนาราศีกัน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ต้องบอกตามตรงค่ะว่าบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อย บางคนอาจจะรู้สึกหนัก บางทีหาเงินมาได้ คุณอาจจะต้องเลี้ยงดูคนหลายๆคน หรือว่าเอ่อในครอบครัวมีหลายสมาชิกอยู่นะคะ คุณก็อาจจะต้องดูแลทุกคนในครอบครัวเป็นไปได้ แต่ว่าคนหาเงินหลักนั้นเป็นคุณคนเดียว อาจจะเลยเอ่อก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกเอ่อมันหนักจนเกินไปในบางที บางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวประมาณนี้นะคะ ทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ต้องรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี แต่มันไม่ใช่จะทุกช่วงจังหวะที่คุณจะรู้สึกแบบนี้นะ อาจจะเป็นบางช่วงบางตอนค่ะ แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ขอให้ชาวลัคนาราศีกันสู้นะคะ อย่าท้ออย่ายอมแพ้ค่ะ แม้ว่าจะเหนื่อยในการหาเงิน แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นค่ะ คุณมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ทั้งเรื่องของเอ่อสุขภาพตัวเองและสุขภาพของบุคคลใกล้ตัวคนในครอบครัวด้วยนะคะ หมั่นดูแลกันให้ดีๆนะ และต้องมีเรื่องของเอ่อหนี้สินนะคะ ค่าใช้จ่ายที่มันเป็น fixed cost ที่คุณต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นเอ่อค่าบ้าน ค่างวดรถต่างๆนานา ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ประมาณนี้ค่ะ รายจ่ายเหล่านี้มันมีเกณฑ์ที่จะสูงขึ้น บางทีค่าไฟสูงขึ้นในช่วงนี้ หรือบางทีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตมันแพงมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะ เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ สมัยมองว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันจะไปไหนมาไหน ให้เช็ครถเช็คราให้ดี เพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบสักนิดหนึ่งค่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุบนท้องถนน ก็อาจจะเป็นการหกล้มลื่นล้มนะคะ เดินชนโต๊ะ เดินชนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องระมัดระวังค่ะ รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย ใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเล็กๆน้อยๆให้รีบไปพบคุณหมอ อย่าปล่อยไว้นานนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะคาราคาซังได้ค่ะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ มีเสน่ห์มากเลย ดึงดูดมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกัน มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึง คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาลักษณะที่เอ่อไม่ชัดเจน เข้ามาแบบคลุมเครือ เข้ามาแบบมีเงื่อนไข มีเงื่อนงำ หรืออาจจะไม่โสดจริง ต้องพิจารณาดูเบื้องหลังกันให้ดีสำหรับชาวกันค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีลักษณะของการเอ่อได้คืนดีกันนะ มันเหมือนกับก่อนหน้านี้มันมีอารมณ์น้อยๆ อารมณ์งอนๆกันเกิดขึ้น อาจจะทะเลาะหรือว่าห่างๆกัน แต่ในช่วงนี้มันจะมีการคุยกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเดินทางด้วยกัน ทำบุญด้วยกัน หรือว่าเอ่อมีการออกไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ